มีความเป็นม่วงๆนะคะ สีสวยนะวงเนี้ยวงที่3พี่โรมันสนใจไหมพาราตอง9ค่ะพี่999นะคะ1 2 3ค่ะพี่โรมัน นี่เลย1 2 3วงที่3เป็นวงล่าสุดที่แม่ค้าส่งให้นะ ไซส์พี่โรมันใส่ได้ค่ะสำหรับวงนี้ เนาะนะคะ3วงนี้พี่โรมันใส่ได้ นะคะสวยเลยเนาะ นี่ค่ะ พี่โรมันพอที่จะถูกใจวงไหนไหมใช่ไหมคะเชียร์ไหมคะเชียร์วง3วง3แบบเนื้อโปร่งใสสวยเลยแล้วก็แบบม่วงชัดด้วยเขียวก็ชัด feel แบบ3สีได้เลยเนี่ย เขียวเทาแล้วก็ม่วง3โอเค นะคะเหมือนของแม่ค้าแม่ค้าก็ชอบวงนี้นี่เห็นไหมเขามีความติดม่วงชัดเจนมากพี่ ติดเป็นม่วงชัดเจนมากเลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าเปิดหมายเลขการกดสั่งซื้อให้นะ